สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเสี่ยจ๊อบนะครับผมที่ปรึกษาการขายอยู่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ วันนี้เสี่ยจ๊อบก็มีรถหล่อๆสวยๆมารีวิวให้ชมอีกแล้วนะครับ เป็นรุ่น Fortuner Leader G นะครับ ก็คือแต่งตัวเริ่มต้นยังไงนะครับ ให้เหมือนกับตัวท็อปนะครับผมเดี๋ยวเสี่ยจ๊อบพามาดูเลยครับผม มาดูกันเลยครับผม เสี่ยจ๊อบก็ได้ทำการเปลี่ยนอัปเกรดเป็นชุดไฟหน้าแบบก้างปลานะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ใส่เป็นครอบไฟตัดหมอกนะครับ สีดำเงาเขี้ยวเป็นสีขาวนะครับ ไอตัว ครอบไฟตัดหมอกนะครับ ลูกค้าจะ request เป็นเขี้ยวสีขาว หรือเขี้ยวสีดำเหมือน ตัวครอบก็ได้นะครับผม แล้วก็ชุดกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนให้ยกเซตนะครับผม แล้วก็พร้อมกับทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ หรือว่าใครอยากได้เป็นสีดำเงา ก็ได้นะครับ request ได้เลยนะครับผม แล้วก็ติดโลโก้ GR Sport โลโก้แก้วหน้าก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับกรอบป้ายเป็น GR Sport มาดูในส่วนงานตัวล้อนะครับเซอร์จ็อบก็ได้ทำการเปลี่ยนให้นะครับผมเป็นล้อ Mac TE 37ก้านยกนะครับ วัยรุ่นนิยมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงาน SPP นะครับ งานสติกเกอร์นะครับ สีน้ำตาลไหม แล้วก็รัดยางครับ ยางเป็นยางเทพเลยนะครับ ตัวนี้ Toyo ST3 ครับ ไซส์ยางก็ที่ 265 60 นะครับ แม็กขอบ 18 คิ้วล้อก็ได้ทำการทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็เอาง่ายๆครับผมขับตัวเริ่มต้นยังไงให้เหมือนกับขับตัวท็อปนะครับ แต่งเป็น part GR Sport แท้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ลำนี้ก็มีโช้คนะครับผม Profender หน้า Clean Series นะครับ ปรับได้ 16 ระดับนะครับผมตัวนี้ ลำนี้โหลดอยู่ที่หน้า 1 ครึ่งหลัง 2 นะครับ ทรงยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ มือเปิดประตูนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถให้ด้วยนะครับ แล้วก็คิ้วโครเมียมรอบคันนะครับ ปกติตัว Leader G จะเป็นสี ดำด้านนะครับ อันนี้ก็พ่นกระจก แล้วก็พ่นหลังคาดำให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มกรองแสงก็เป็นไฮคูลเซรามิกรับประกัน 7 ปีนะครับ ตัวนี้ มาดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็ จัดเป็นพรม 6D รอบคันนะครับผมสีดำได้ดำครับ ส่วนตัวนี้ลูกค้า request ได้เลยนะครับว่า จะเอาสีไหนนะครับ แล้วก็หน้าจอพร้อมกับกล้องถอยนะครับ Air Auto นะครับ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เป็นเบาะหนังรอบคัน พวงมาลัยก็multifunction ครับผม มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ปุ่ม Push Start หล่อๆสวยๆเลยครับลำนี้ มาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะครับ นี่เลย จะเป็นคาดเอวนะครับ ตัวนี้ครับผม Fortuner ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ติดโลโก้แก้วหลังให้ด้วยนะครับ ใส่เป็นโลโก้ GR Sport แล้วก็ชายร่างแบบ GR Sport ยังไม่หมดนะครับผม โช้คครับผมเป็นโช้ค Profender Sub Tank ข้างหลังมีสปริงโหลดพร้อมนะครับ ปรับ 8 ระดับนะครับ ตัวนี้เทพๆไปอีกตัว นี่ครับผมยังไม่หมดนะครับเซลจ็อบก็ได้อัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม ปกติรุ่นนี้ไม่มีนะครับ นี่เลยครับผม เปลี่ยนโช้คตัวใหม่ให้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมาหาเซลจ็อบนะครับผมรถหล่อทุกคันนะครับออกกับเซลจ็อบเป็นยังไงกันบ้างครับ ใครที่สนใจรถหล่อๆสวยๆแบบนี้ ทักมาหาเซลจ็อบได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ที่เซลจ็อบปักหมุดไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เซลจ็อบเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหล่อๆรถสวยๆแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เซลจ็อบก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ